ขับขานเสภาเรื่องต้นกล้าแห่งความดี ตอนปลูกหัวใจให้มีคุณธรรม เอ้ยณบ้านหลังน้อยที่ชายสวน มีความรักอบอวลอยู่หนัก หนา พ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกัน ตลอดมา ซื่อสัตย์คือสิ่งสูงค่า ในจิต ตน พ่อทำงานอาชีพเป็นช่างไม้ แม่ทอผ้า เลี้ยงชีพไปไม่ขัดสน มีลูกสาวที่น่ารักอยู่หนึ่งคน ทั่วทุกคนเรียกเธอว่า ใบตอง พ่อมักสอนใบตองเสมอว่า ลูกรักความซื่อสัตย์เป็นเหมือนรากแก้วของต้นไม้ถ้าไม่มีรากแก้วที่แข็งแรงต้นไม้ก็มิอาจเติบโตและยืนหยัดอยู่ได้ เช่นเดียวกันหากเราขาดความซื่อสัตย์ชีวิตของเราก็จะไม่มีความมั่นคงและไม่เป็นที่ไว้วางใจของผู้อื่น แม่จะเสริมด้วยรอยยิ้ม เอ้ยความซื่อสัตย์นำมาซึ่งความสุข ห่างไกลทุกข์ขจัดภัยได้ทุก ที พูดความจริงสิ่งไม่ตายลูกต้องมี สิ่งไม่ดีห่างหายหมดไป เลย เอ้ยใบตองฟังคำสอนของพ่อแม่ เธอซึมซับแน่แท้ซึ่งความ หมาย ปฏิบัติยึดมั่นมิเว้นวาย ใจสบายด้วยยึดมั่น ในสิ่ง ดี ใบตองจึงเป็นเด็กหญิงร่าเริงแจ่มใสมีเพื่อนมากมายและเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้านเพราะเธอเป็นเด็กที่มีน้ำใจและพูดจาตรงไปตรงมา วันหนึ่งขณะที่ใบตองกำลังเล่นกับเพื่อนๆบริเวณใกล้บ้านของป้าสมร ใบตองสังเกตเห็นมะม่วงลูกโตสีเหลืองทองห้อยยืดออกมานอกรั้วบ้านป้าสมร เอ้ยใบตองเห็นน้ำลายแทบจะไหล มะม่วงนี้ลูกใหญ่ น่ากิน นะ เอ๊ะไม่ได้ไม่ใช่ของเรานะ เพื่อนเพื่อนพากระซิบกันจะเก็บ กิน เอ้ยใบตองว่าไม่ได้ของคนอื่นถ้าหากคืนเก็บไป ไรสุข สี ป่าสมอนรู้เข้า ไม่เข้าที่ คงถูกตีถูกเอ็ดด่าเช็ด เลย เอ้ยแก้วบอกว่ามันห้อยออกมานอกบ้านน่ารำคาญแค่ลูกเดียวจริงเจียว นอ ใบตองย้ำหนักแน่นว่าพ่อ แก้วไม่กล้าตอบต่อคำใบตอง ในที่สุดเพื่อนๆก็ยอมฟังใบตองและพากันไปเล่นที่อื่นแทนใบตองรู้สึกสบายใจที่เธอทำในสิ่งที่ถูกต้องตามคำสอนของพ่อแม่ เอ้ยวันต่อมาแก้วแอบไป บ้านป้าสมร มองซ้ายก่อนแล้วมองขวา ทั้งหน้า หลัง เด็ดมะม่วงแล้ววิ่งตื้ออย่างเร็วจัง ใบตองเห็นแต่มิรังแก้วได้ เลย ใบตองเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็รู้สึกตกใจและไม่สบายใจเป็นอย่างมาก เอ้ยฮะเราควรบอกป้าสมรดีหรือไม่ เกิดคำถามขึ้นในใจ อย่างหนัก นะ หากว่าปล่อยผ่านไป ไรราคา บอกพ่อแม่ดีกว่าทำฉันได้ เมื่อกลับถึงบ้านใบตองเล่าเรื่องที่เธอเห็นให้พ่อและแม่ฟัง เอ้ย พ่อลูกผัว ลูกรัก แล้วยิ้มให้ พ่อดีใจ ที่ลูกฟังคำสั่ง สอน แม่กอดไว้ลูกใส่ใจเอื้ออาทร ป้าสมรลูกอย่าบอกออกความ เลย เอ้ย หากบอกแล้วเจ้าแก้วมันคิดโกรธกลัวจะถูกลงโทษหน้าบัดเนื้อสี ไปคุยกันนั่นคงจะเข้าที่ แก้วคงมีสำนึกดีนะ ใบตอง ใบตองฟังคำแนะนำของพ่อและแม่ด้วยความเข้าใจเธอรู้สึกดีขึ้นที่ได้ระบายความรู้สึกในใจ และเธอก็รู้แล้วว่าเธอควรจะทำอย่างไรต่อไป วันรุ่งขึ้นใบตองจึงตัดสินใจที่จะพูดคุยกับแก้วตามคำแนะนำของพ่อแม่ เธอรอจนกระทั่งเลิกเรียนแล้วจึงเดินเข้าไปหาแก้วด้วยสีหน้าจริงจัง เอ้ยแก้วจ๋าเรามีเรื่องจะคุยด้วย เธอจงช่วยบอกทีว่าจริง ไหม เธอไปเก็บมะม่วงมาทำไม มีควรใครในสิ่งไม่ควร ทำ เอ้ยแก้วว่าเราอยากกินจึงไปเก็บ เรื่องขี้เล็บมากมายกะไร นะ ใบตองเอ่ยคำเหน็บเจ็บอุรา เกิดเป็นคนต้องรู้ค่าของความ ดี แก้วเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะยอมรับด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา เราแค่อยากกินนะใบตองมันดูน่ากินมากเลยนะ แล้วใบตองจะเอาเรื่องนี้ไปบอกป้าสมรไหม แก้วถามด้วยน้ำเสียงวิตกกังวล เอ้ย เราไม่ไปบอกป้าสมรแน่ แก้วควรแก้ ด้วยการต้องไป ป้าสมรให้อภัยไม่ฉันทา แก้วบอกว่าเธอไปกับฉัน ที ใบตองรู้สึกชื่นชมในการตัดสินใจของแก้วเธอรู้ว่าการยอมรับผิดและการขอโทษนั้นต้องใช้ความกล้าหาญเป็นอย่างมาก แก้วเดินมาที่บ้านของป้าสมรด้วยใจที่เต้นระรัวเมื่อไปถึงหน้าบ้านแก้วสูดลมหายใจลึกๆแล้วเคาะประตู เอ้ยป้าสมรอยู่ไหมครับแก้วมาหา ป้ารองจ้าเดี๋ยวเปิดประตู ให้ เข้ามาก่อนพวกเจ้ามีธุระใด แก้วก้มหน้าละอายใจ การ กระทำ เอ้ามีอะไรเหลือจ๊ะบอกป้ามาเถอะ เอ้ยกลั้นใจไว้แล้วบอกป้าสมร เมื่อวันก่อนแอบเก็บมะม่วง ป่า แก้วขอโทษ อย่าโกรธแก้วเลยนะ ป้าบอกว่าไม่ถือโทษไม่โกรธ เลย ไม่เป็นไรหรอกแก้วป้าดีใจนะที่หนูยอมรับผิดและมาขอโทษป้าให้อภัยจ้าแต่ต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกนะลูกการเอาของคนอื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลย แก้วยกมือไหว้ป้าสมรด้วยความรู้สึกสำนึกผิด ครับป้าสมรผมสัญญาว่าจะไม่ทำอีกแล้วครับขอบคุณป้าสมรที่ให้อภัยนะครับ เอ้ยใบตองมองว่าแก้วนั้นกล้าหาญ ยิ้มชื่นบานแล้วยกนิ้วโป้ง ให้ เรามีเพื่อนเช่นเธอเราภูมิใจ เหนืออื่นใดความสัตย์ซื่อคือสิ่ง ดี วันเวลาผ่านไปใบตองเติบโตขึ้นการเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตทำให้ใบตองรู้ว่าความซื่อสัตย์ไม่ใช่แค่การไม่โกหกหรือการไม่ขโมยของผู้อื่นเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการมีความจริงใจการรักษาสัญญาและการทำในสิ่งที่ถูกต้องด้วยความบริสุทธิ์ใจ และยังรู้อีกว่าประเทศชาติจะพัฒนาก้าวหน้าได้ย่อมมีพื้นฐานจากคุณธรรมความซื่อสัตย์นั่นเอง พื้นฐานของคุณธรรมความซื่อสัตย์ ต้องผูกมัดในสำนึก ระลึก ได้หากไม่มีความสัตย์ซื่อ ถือจริงใจ คุณธรรมทั้งหลายก็ ไม่มี ย่อมนำพามาสู่ความฉิบหาย ชาติวอดวายเพราะโกงกินสิ้นศักดิ์ศรี ปลูกฝังไว้ให้คนไทยทุกคนมี สุขสงบมาย่อมทวี ใน แผ่นดิน